สวัสดีค่ะ เจนนิษฐ์ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าหนูดีใจมากที่ทาง AIS นะคะนำบริการ Disney Plus Hotstar มาให้คนไทยได้ดูหนังสนุกๆ มากมายค่ะ เพราะว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ค่ะ มีหลายเรื่องมากที่ยังไม่ได้ดูก็อยากดูพร้อมเพื่อน ๆ ด้วยค่ะ ที่หนึ่งในดวงใจหนูมีเรื่องเดียวเลยก็คือ Nightmare Before Christmas ค่ะ ที่เป็นพระเอกชื่อแจ็คที่เป็นโครงกระดูกนะ แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันฮาโลวีนค่ะ จริง ๆ ยานใน Star Wars มันมีเยอะมาก Millennium Falcon ที่เป็นลักษณะเหมือนแบบกลมแผ่นกลมๆ ที่เป็นภาพจำของ Star Wars ค่ะ ก็เลยคิดว่าเอาลำนี้มาก็น่าจะเท่ดีค่ะ ก็เป็นซีนจากเรื่อง Tangled ค่ะ เป็นซีนที่ราพันเซลเห็นโคมลอยปล่อยออกมาในวันเกิดของตัวเอง ก็จะมีการร้องเพลงประกอบด้วยเพลงก็เพราะมากๆ แล้วก็ซีนนั้นสวยมากๆ อยากให้ทุกคนไปดูกันค่ะ เป็นราพันเซลเวอร์ชันผมยาวหนูขอเป็นสีแดงดีกว่าค่ะ เป็นผมยาวสีแดง จะได้ไม่ซ้ำเวอร์ชันปกติเป็นสีทองเนาะ หนูขอเป็นไอรอนแมนค่ะ เขาเท่มาก แล้วก็เผื่อให้เขาสร้างชุดให้หนูด้วย ใครที่อยากดูหนังสนุกๆ แบบนี้นะคะ พิเศษค่ะ แพ็กเกจรายเดือนกับ AIS ที่เดียวเท่านั้นนะคะ สมัครล่วงหน้าวันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ เพียง สามสิบห้า บาทต่อเดือนจากปกติ เก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับสิทธิ์เพิ่ม หนึ่ง เดือน สมัครเลยดอกจัน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โทรออกค่ะ ความพิเศษนี้ EXCLUSIVE ONLY on AIS.